ช่วงนี้นะครับจะสังเกตว่าคนเนี่ยอาจจะพกของมีคมไปในสถานที่ต่างๆนะครับ แต่มันไม่ใช่มีดนะครับ แต่มันคือเลื่อยครับ เลื่อยเนี่ยอาจจะเป็นเลื่อยเอาไว้เลื่อยขาเก้าอี้หรือเปล่า หรือเป็นการสกัดกั้นใครบางคนหรือเปล่าไม่ให้ดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่กรมตำรวจเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยของกรมตำรวจก็น่าที่จะจบลงแล้วนะครับ ก็เห็นความชัดเจนอะไรหลายๆอย่าง แต่ในส่วนของเลื่อยนะครับที่พกกันเข้าสภาเนี่ยก็มีอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตำแหน่งประธานสภา ซึ่งแกนนำของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็บอกว่ามีคนพยายามที่จะผลักดันไล่คุณหมออ๋องเนี่ยออกไป เรียกง่ายๆนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยจะดันใครสักคนหนึ่งเนี่ยขึ้นตำแหน่งเป็นประธานสภาครับ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยทำไม่สำเร็จครับ ก็เลยจะไล่คุณหมออ๋องออกนะครับ แล้วมีการขยับขยายตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาใหม่ ซึ่งนั่นเองก็เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนะครับของกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเนอะว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมีมติอย่างไรกันแน่ ซึ่งแน่นอนครับว่าการไล่เลียงการบีบหมออ๋องเนี่ยก็น่าที่จะมี Hidden Agenda ตามที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาสงสัยเอาไว้ อย่างไรก็ตามครับ ก็ต้องดูครับว่าตกลงแล้วเนี่ยหมออ๋องจะทำอย่างไรพรรคก้าวไกลจะทำอย่างไร แต่วันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ เราน่าจะเห็นแล้วครับว่าตกลงแล้วเนี่ยใครที่จะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งมาแทนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แต่ทางพรรคเองเขาก็เปิดทางไว้นะครับว่าถ้าเรื่องของคุณพิธาเนี่ยจบสิ้นนะครับ สงสารอะไรตัดสินอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คุณพิธาก็สามารถที่จะกลับมาดำรงตำแหน่งของหัวหน้าพรรคได้ครับ